การศึกษาเป็นปัจจัยหลักในการสร้างและพัฒนาความรู้ความคิด ตลอดจนความประพฤติและคุณงามความดีของบุคคล ให้บุคคลดำรงตนอยู่ในสังคมและในโลกได้อย่างมั่นคง และมีความสงบร่มเย็นได้ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วเพียงใดก็ตาม จากพระราชดำรัสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงห่วงใยด้านการศึกษาของเด็กและเยาวชน โดยเฉพาะผู้ด้อยโอกาส พระองค์จึงทรงริเริ่มโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในโรงเรียนชนบทห่างไกลทุรกันดารมาตั้งแต่ปี 2523 และส่งงานศึกษาทฤษฎีมาประกอบกับแนวทางการพัฒนาการศึกษา การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้สำหรับประชาชน ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ผู้พิการ ผู้ป่วย สามเณร และผู้ต้องขังนั้น พระองค์มีน้ำพระราชหฤทัยห่วงใยอย่างเท่าเทียมกัน พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ได้ปกแผ่ทั่วทั้งแผ่นดิน ปรากฏเป็นที่ประจักษ์เสมอมา เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 48 พรรษา เมื่อพุทธศักราช 2546 กรมราชทัณฑ์กระทรวงมหาดไทย จึงน้อมนำแนวพระราชดำริที่มีพระราชปณิธานให้ประชาชนทั่วประเทศ อ่านออกเขียนได้ มาดำเนินโครงการปรับปรุงห้องสมุดเรือนจำทัณฑสถานตามเป้าหมาย 53 แห่ง แล้วเสร็จภายในปี 2550 เพื่อให้ห้องสมุดทุกแห่งในเรือนจำเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เพียบพร้อมสมบูรณ์ และมีประสิทธิภาพมาตรฐานตามหลักเกณฑ์สากล เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่อว่า ห้องสมุดพร้อมปัญญา แล้วมีพระราชานุญาตให้กรมราชทัณฑ์เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดิษฐานไว้เหนือชื่อห้องสมุด และพระราชทานพระฉายาลักษณ์เพื่อประดิษฐานไว้ณห้องสมุดทุกแห่ง ทั้งยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดด้วย ห้องสมุดพร้อมปัญญาให้บริการเหมือนเช่นห้องสมุดทั่วไป มีมุมหนังสือเป็นหมวดหมู่ อาทิ ห้องเฉลิมพระเกียรติ จัดแสดงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ หนังสือพระราชนิพนธ์ มุมวิชาการและกฎหมายที่ให้บริการเป็นมุมเฉพาะ เพื่อสะดวกแก่การค้นคว้าของเจ้าหน้าที่ และผู้ต้องขังในเรือนจำทัณฑสถานที่ถือเป็นกลุ่มเป้าหมายพิเศษ ห้องสมุดพร้อมปัญญาเป็นแหล่งศึกษาพัฒนาตนเองโดยตรง ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ต้องขังทุกคน ได้เรียนรู้พัฒนาทักษะการอ่าน รับรู้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ทั้งเป็นการพัฒนาจิตใจผู้ต้องขัง ให้ประพฤติตนเป็นคนดี มีคุณธรรม ที่สำคัญยิ่ง ผู้ต้องขังสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม และนำความรู้ไปประกอบอาชีพ ภายหลังพ้นโทษกลับตัวเป็นพลเมืองดีของประเทศเป็นไปตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี